สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาลงที่ BTS 5 แยกลาดพร้าวนะคะ แล้วก็ไปที่ทางออกหมายเลข 4 ค่ะ เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอโลตัสนะคะ แล้วก็เดินไปอีกประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอป้ายตรงนี้เลยจ้า จ๊อดแฟร์แดนเนรมิต เข้ามาแล้วด้านขวานี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปราสาทเทพนิยายในตำนานของแดนเนรมิตค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในนี้ก็จะมี prop ให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีบันไดวนขึ้นไปข้างบนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปที่ระเบียงของปราสาทนี้นะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้เราก็จะเห็นตลาดจ๊อดแฟร์เป็นมุมกว้างเลยนะคะ ตรงด้านโน้นก็จะเป็นตึกช้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของร้านขายเสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้สำหรับมานั่งทานอาหารกันนะคะ ที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น ร้านค้าหลายร้านก็เริ่มเปิดกันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นร้านขอไข่ในเตานะคะ ขนมน่ารักมากเลย อากาศร้อนๆ เดี๋ยวเรามากินไอติมกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอติมถั่วตัดผักชีไต้หวันนะคะ ตามรอยซีรีส์ King the Land สีเหลืองนี่ก็จะเป็นไอติมรสทุเรียนนะคะ
Okay. Yeah.
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านทะเลดอง 20 บาทนะคะ คือทะเลดองน่ากินทั้งนั้นเลยอะ เขาขายชิ้นละ 20 บาทนะคะ แซลมอนดองนี่คือ 3 ชิ้น 20 คือเราซื้อ 20 บาทเขาก็ขายนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยอะ ร้านนี้ก็คิวยาวนะคะ จะเป็นข้าวโพดแล้วก็ชีสยืดแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็จะมีแบบ prop เรือใบให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วยค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านชิ้นปั้นสดนะคะ ร้านนี้ก็คิวยาวเหมือนกันนะคะ จะเป็นลูกชิ้นที่ทำกันสดๆเลยค่ะ เขาขายกัน 7 ลูก 35 บาทนะคะ คือน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นกุ้ยช่ายรูปน้องหมีนะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบเบรคแตกนะคะ ตั้งใจมากินหมูกรอบเลยนะคะวันนี้ เขาให้น้ำจิ้มมา2อันเลยอ่ะ น่ากินมากเลย มาชิมกันนะคะ ทานเสร็จก็เอาขยะมาทิ้งตรงนี้เลยจ้า อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายปลาหมึกนะคะ ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็ร้านทาโกยากิ ร้านนี้ปลาหมึกตัวโตมากเลยอ่ะ อันนี้ก็หนังไก่กรอบฮีโร่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านชาเมงนะคะ ก็คือชานมบวกราเมงค่ะ อันนี้มาตามรอยน้องพลอยพริกกระพลอยนะคะ เห็นน้องพลอยชิมก็เลยอยากมาชิมบ้างนะคะ ชาเมงก็จะเป็นชานมนะคะ แล้วก็เส้นราเมงกับไข่ปลานี่ก็จะทำมาจากบุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลลี่ไข่ดาวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบายไม่ร้อนเหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนปราสาทอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ แล้วก็อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่ถ่ายให้เห็นยอดปราสาทเลยจ้า เล้งแซ่บนี่แบบว่าใหญ่น่ากินมากเลยอะ แต่ว่าต้องมากันหลายๆคนนะคะ ถึงจะคุ้ม อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่มันม่วงโอกินาวานะคะ อร่อยค่ะ อร่อย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ